พร้อมแล้วเรื่องของเรามาถึงค่ะในสไลด์เลยแอน บอกว่า ช่วยกันอ่านค่ะ เยี่ยมมากเป็นการลบ จำนวนที่มีตัวตั้งเป็นเลข กี่หลักเอ่ย2หลัก ตัวลบแล้วลูกก็เป็นเลข2หลักเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นตัวตั้งต้องไม่เกิน100นั่นเองในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นการลบคือการหักออกการลบคือการ หาส่วนที่เหลือ การลบคือการนับจำนวนที่ลดลงนะคะ การลบคือการเปรียบเทียบสิ่งของสองกลุ่มว่ามากกว่าหรือน้อยกว่ากันเท่าไหร่ตรงนี้มีใครสงสัยไหมคะ ไม่สงสัยถ้าไม่สงสัยวันนี้คุณครูมีเพลงน่ารักน่ารักในเรื่องของจำนวนนับนะคะ อ้าวเด็กๆฝึกนับจำนวนค่ะนั่นนกพร้อมๆกัน1 2 3อ้าวขอเสียงด้วยนะคะ เอาละค่ะนกน้อยของเรามาแล้วนะคะเรามาฝึกร้องเพลงในเรื่องของนกน้อยทั้ง10ตัวเลยค่ะ เป็นการทบทวนในเรื่องของจำนวนนับนั่นเองค่ะ ใครร้องได้ร้องตามนะคะ
เจ้านกตัวน้อยบินมาหนึ่งตัว เจ้านกตัวน้อยบินมาหนึ่งตัว เจ้าจะบินไปไหน
เอาให้ทำท่าด้วย
ฉันสงสัยเสียจริงๆเจ้าจะบินไปไหนฉันสงสัยเสียจริงๆจิบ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 โคโค จิบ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 โคโค เจ้านกตัวน้อยบินมาสองตัว เจ้านกตัวน้อยบินมาสองตัว เจ้าจะบินไปไหนฉันสงสัย เสียจริงๆเจ้าจะบินไปไหนฉันสงสัยเสียจริงๆจิบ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 คูคู จิบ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 คูคู เจ้านกตัวน้อยบินมาสามตัวเจ้านกตัวน้อยบินมาสามตัวเจ้าจะบินไปไหนฉันสงสัยเสียจริงๆเจ้าจะบินไปไหนฉันสงสัยเสียจริงๆจิบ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 คูคู จิบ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 คูคู เจ้านกตัวน้อยบินมาสี่ตัวเจ้านกตัวน้อยบินมาสี่ตัวเจ้าจะบินไปไหนฉันสงสัยเสียจริงๆเจ้าจะบินไปไหนฉันสงสัยเสียจริงๆจิบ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 คูคู จิบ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 คูคู เจ้านกตัวน้อยบินมาห้าตัวเจ้านกตัวน้อยบินมาห้าตัวเจ้าจะบินไปไหนฉันสงสัยเสียจริงๆเจ้าจะบินไปไหนฉันสงสัยเสียจริงๆจิบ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 คูคู จิบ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 คูคู เจ้านกตัวน้อยบินมาหกตัวเจ้านกตัวน้อยบินมาหกตัวเจ้าจะบินไปไหนฉันสงสัยเสียจริงๆเจ้าจะบินไปไหนฉันสงสัยเสียจริงๆจิบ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 คูคู จิบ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 คูคู เจ้านกตัวน้อยบินมาเจ็ดตัวเจ้านกตัวน้อยบินมาเจ็ดตัวเจ้าจะบินไปไหนฉันสงสัยเสียจริงๆเจ้าจะบินไปไหนฉันสงสัยเสียจริงๆจิบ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 คูคู จิบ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 คูคู เจ้านกตัวน้อยบินมาแปดตัวเจ้านกตัวน้อยบินมาแปดตัวเจ้าจะบินไปไหนฉันสงสัยเสียจริงๆเจ้าจะบินไปไหนฉันสงสัยเสียจริงๆจิบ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 คูคู จิบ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 คูคู เจ้านกตัวน้อยบินมาเก้าตัวเจ้านกตัวน้อยบินมาเก้าตัวเจ้าจะบินไปไหนฉันสงสัยเสียจริงๆเจ้าจะบินไปไหนฉันสงสัยเสียจริงๆจิบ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 คูคู จิบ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 คูคู เจ้านกตัวน้อยบินมา10ตัวเจ้านกตัวน้อยบินมา10ตัวเจ้าจะบินไปไหนฉันสงสัยเสียจริงๆเจ้าจะบินไปไหนฉันสงสัยเสียจริงๆจิบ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 คูคู จิบ จิบจิบจิบ
เอาละค่ะปรบมือให้กับนกตัวน้อยมีจำนวนเท่าไหร่เอ่ย10 ตัว นกตัวน้อยมันร้องยังไงคะ เอาละค่ะเด็กๆเก่งมากเลยจำเพลงนกทั้ง10ตัวได้ แล้วก็ยังร้องพร้อมกับทำท่าประกอบเพลงได้ไหมคะได้ด้วยนะคะคุณครูให้คะแนนเด็กๆค่ะทั้งต้นทางและปลายทางคนละ 5,000 คะแนน โอ้โหเยี่ยมมากแสดงว่าเด็กๆจำในสิ่งที่ทำไมคะที่ควรจำใช่หรือไม่ใช่ไหมคะอ้าวนั่นก็คือสิ่งที่ดีนะคะต่อไปเป็นอะไรเอ่ยเราไปดูกันเลยค่ะเด็กๆพร้อมนะคะ พร้อมเป็นการนำเสนอในเรื่องของการลบจำนวน2จำนวนกับจำนวน2หลักนั่นก็คือตัวตั้งต้องไม่เกิน